เราออกจากคลับ 99 ก่อน2 ยามเล็กน้อยไอ้เพชรเซแซดเข้ารถเพราะสวาปามเบอร์เบิลมากไปหน่อยไอ้เหล้าชนิดนี้ยิ่งกินยิ่งมันไม่ต้องเจือโซดาไม่ต้องใช้น้ำเย็นตบตูดเพียงแต่หย่อนน้ำแข็งผสมลงไป 2-3 ก้อนเป็นอันใช้ได้ จะไปไหนต่อวะไอ้เพชรเริ่มถามเสียงอ้อแอส่งเองก่อนผมสั่งไอ้โด่งไปบ่อนไก่จะดีแล้ววะข้ายังเมาไม่สนิททุยขนาดนี้ไม่สนิทที่เหลือเข้าคุกแล้วให้มันรู้ทีเถอะนะงานของเรายังไม่เสร็จถุยเรื่องเล็กเว้ยผมตบหัวมันกลับไปนอนให้สบายจะติดต่อเองได้ที่ไหนผมบอกเบอร์บ้านผู้การสันติบาลให้มันแล้วพูดต่อเมื่อมีคนมารับสายเองต้องบอกว่า36เป็นผู้รายงานข่าวและจากนั้นก็ว่าไปตามสบาย ไอ้เพชรหันมามองหน้า เดี๋ยวนี้ข้ามีหมายเลขแล้วละเนี่ยมีมานานแล้วรู้ไว้ด้วยทำงานให้ใครวะก็ข้าสิวะมันพยักหน้าช้าๆเดี๋ยวนี้เพื่อนข้าจำเริญขึ้นเอาเว้ยลองเล่นกับเองสักทีข้าเคยเล่าเรื่องไอ้แหวงให้เองฟังแล้วใช่ไหมมันถูกไอ้วิชัยเด็ดหัวลงแม่น้ำบางปะกงปิดปากเรื่องปล้นรถทหารอเมริกัน ข้าจำได้ถึงต้องมาพึ่งเองไง ตอนไอ้แหวงปล้นเสร็จใหม่ๆมันเคยให้ข้าหาบ้านเงียบๆให้มันหลังหนึ่ง หาไว้ทำไมวะ ข้าไม่ได้ถามมันไม่ได้บอกแล้วเองหาให้หรือเปล่า ข้าแนะนำให้มันไปพบไอ้เสิร์ชหัวหน้าอันธพาลถนนตกเพราะตอนนั้นมันเพิ่งออกมาจากลาดยาวกันใหม่ๆข้าด้วยไม่อยากเอามือไปซุกหีบไล่แหวงไปหาไอ้เสิร์ชมันสั่นหัวไม่รู้และตั้งแต่นั้นข้าไม่ได้พบไอ้แหวงอีกเลยกระทั่งได้ข่าวมันลอยอึดถึดในบางปะกง ผมดีดมือก่อนพูด ควรเริ่มจากไอ้เสิร์ชใช่ข้าก็คิดอย่างนั้นคืนนี้เลยไหมวะ <laughs> ยังร้อนตามเคยนะเองเมาเว้ยเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวข้าจัดการให้เรียบร้อยบ่าย 2 โมงพบเองที่ไหนนะใหญ่ข้าโทรเลยวะมีเลขประจำตัวเลยจะขจี้ชิบหายร้านสีไทยเดิมสวนลุม โอเคตกลง ไอ้โด่งจะเลี้ยวรถเข้าบ่อนไก่แต่ผมสั่งให้จอดข้างนอกแล้วไล่ไอ้เพชรลงร่างใหญ่ดำทะมึนของใครคนหนึ่งหลบวูบเข้าบังตู้โทรศัพท์สาธารณะเป็นพิรุธประสาททุกส่วนเริ่มตึงเครียดผมสะกิดไอ้โด่งให้เคลื่อนรถออกจากที่ ชิดซ้ายมากๆจอดหน้ารถจี๊ปคันนั้นผมสั่งไอ้โด่งค่อยๆปฏิบัติตามผมลงจากรถเดินลัดเลาะชายคาแฝงตัวตามเงามืดมุ่งหน้าตรงไปยังตู้โทรศัพท์นั้นชายร่างใหญ่เพิ่งเคลื่อนไหวกำลังก้าวข้ามถนนไปยังรถไทอัมสีขาวที่จอดฝั่งตรงข้ามหันหัวไปทางวงเวียนวิทยุผมอ่านป้ายทะเบียนกท.และซอยเท้าถี่ย้อนกลับมาทางเก่า กับรถตามไทอัมสีขาวผมชี้ให้ไอ้โด่งดูมันรวดเร็วทันใจตีวงปาดหน้าสำล้อเครื่องคันหนึ่งยังหวุดหวิดเสียงโชเฟอร์ด่าขโมงชงเฉงแต่ผมเอาหูทวนลมทำเป็นไม่ได้ยิน ฮุสเซนมาทำไมวะผมพึมพำใครครับไอ้โด่งสงสัยคนที่มึงกำลังตามเดี๋ยวนี้ใครนะผมเคยได้ยินลูกพี่พูดถึงชื่อนี้บ่อยๆลูกน้องเจ้าคุณบริบาลทักษิณบุรีอ๋อ บ้านในตรอกพระสวัสดิ์นั้นใช่ไหมครับผมพยักหน้าพูดกูพบคนคนนี้ที่เวียงจันทร์กับปาริชัด หัวเขามั่งทะลึ่งเอ้าเฮ้ยแล้วสาธรทำไมอ้อมวงเวียนตามมันไอ้โด่งยิ้มแย่ๆขอโทษทีลูกพี่นึกว่าคันโน้นอย่าให้ชิดมากนะเดี๋ยวมันรู้ พอถึงสี่แยกเพลินจิตไทรอัมคันนั้นเลี้ยวซ้ายไปทางลาดประสงค์ไอ้โด่งโวยวายทันที น้ำมันกำลังจะหมดลูกพี่ผมเกาหัวยิกกูบอกมึงหลายครั้งแล้วเติมให้เต็มเสมอแล้วทำไงดีวะน่าจะพอไปได้ไม่เกิน10 โลยังไม่ต้องแวะปั๊มผมสั่งไปจนกว่าน้ำมันหมด มันเลี้ยวถนนเกสรไอ้โด่งบอกกูเห็นแล้วตาม ฮุสเซนจอดรถข้างๆชานิชาโต้ไนท์คลับแล้วลงจากรถเดินเข้าไปในนั้นผมถอนหายใจโล่งอกยกข้อมือขึ้นดูเวลาอีก15 นาทีตีหนึ่ง มึงรีบไปเติมน้ำมันแล้วกลับมาจอดรอที่นี่ สั่งเสร็จก็พาตัวเข้าไปเป็นส่วนประกอบในไนท์คลับแห่งนั้นร่างสูงใหญ่ของฮุสเซนกำลังเดินหลีกโต๊ะอันแน่นขนาดไปยังมุมมืดด้านขวาผมตามห่างๆนึกแล้วไม่มีผิดคนที่รออยู่ในนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปาริชัดสตรีลึกลับหมายเลขหนึ่งของผม เธอนั่งอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งยังเห็นหน้าไม่ถนัดสังเกตจากอากัปกิริยาพอสันนิษฐานได้ว่าเธอเข้ามาอาศัยสถานที่นี้เพื่อพูดธุระหาใช่เพื่อความบันเทิงไม่ ฮุสเซนทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ข้างๆพร้อมทั้งรายงานเหตุการณ์ที่พบเมื่อครู่ปาริชัดยิ้มอย่างสมหวังแล้วซักถามอะไรสองสามคำซึ่งผมไม่ได้ยินผมหมุนตัวรอบๆเพื่อหาที่นั่งพอดีโต๊ะใกล้ๆเรียกบอยมาเก็บเงินแล้วผู้ชายคนนั้นก็เตรียมหิ้วตามธรรมเนียมของคนจับเสือใส่ถังเรียบร้อยแล้วจะไปต่อที่ไหนครับวันลบเสียงผู้หญิงถามขณะลุกขึ้น เวียงเหนือเป็นไงจ๊ะยีดาไม่ชอบบ่อยที่นั่นงั้นในแอกล่ากันแล้วกันเธอยิ้มตกลงค่ะแต่ต้องสัญญาก่อนไม่เกินตี 3ทำไมเป็นห่วงลูกหรือไง <laughs> แฟนนักแข้งหนักค่ะเตะทีไรกระบังลมแทบเคลื่อน หนุ่มหน้ามนคนนั้นสะดุ้งเขาจะรู้แม่ผมมาหาดาบ่อยๆถึงรู้ก็ไม่เป็นไรพี่ใจหนักกว่าคนอื่น ก้าวจบพวกเขาก็เดินผ่านผมไปที่ประตูทิ้งกลิ่นน้ำหอมนูดเดินลองชามให้อบอวลอยู่ในบริเวณนั้นผมนั่งลงแทนที่บ่อยคนเดิมปราดเข้ามาผมสั่ง bourbon on the rock พอเริ่มต้นเหล้าชนิดนี้ตั้งแต่ตอนหัวค่ำก็ควรลงท้ายด้วยวันนะเดียวกัน เมื่อได้เครื่องดื่มตามที่ผมต้องการแล้วบ่อยก็ทำท่าจะถอยออกไปแต่ผมดึงแขนเอาไว้ ถ้าน้องชายตอบคำถามเป็นที่พอใจครุฑแดงๆหนึ่งตัวจะบินเข้ากระเป๋านายทันทีใจผมรับใช้อะไรครับผู้หญิงโต๊ะนั้นเป็นโฮสเตสที่นี่หรือเปล่าผมบุยบายไปที่ปาริชัดเขามองตามแล้วตอบ ไม่ใช่ครับเธอมาเที่ยวบ่อยสินะเพิ่งเห็นวันนี้ครับรู้จักผู้ชายสองคนที่นั่งด้วยกันนั่นไหมคนร่างใหญ่มากกับผู้หญิงที่ท่านสนใจครับและอีกคนหนึ่งเป็นลูกน้องหัวหน้าบ่อยที่นี่มีหน้าที่ดูความเรียบร้อยครับชื่ออะไรสิงโตครับ ผมพยักหน้าบ้านอยู่ไหนถนนตกครับ ผมดึงใบละร้อยสองฉบับออกจากกระเป๋าหลังตัวแรกสำหรับการตอบคำถามตัวหลังสำหรับการปิดปากสนิทและลืมคำถามทั้งหมดเข้าใจ ขอบพระคุณครับผมชื่อชุบเรียกใช้ได้ทุกเวลาครับที่นี่ปิดกี่ทุ่ม ตี 2ครับแปลเหล้ามาอีกถ้วย double นะผู้หญิงชนิดไก่สามอย่างไม่ต้องการมั่งเหรอครับอะไรของนายไก่สามอย่างไม่เข้าใจ <laughs> เต้นรำเก่งหิ้วได้สวยด้วยผมกลืนน้ำลายลงคอ bad mood ว่ะเอาไว้วันหลังดีกว่า เขาโค้งอย่างงามก่อนถอยออกจากที่นั่นผมชำเลืองดูปาริชัดเห็นสิงโตกำลังประคองพาไปยังฟอร์เต้นรำซึ่งดนตรีกำลังบรรเลงจังหวะ Mashed Potato อารมณ์ชนิดหนึ่งวูบออกมาบอกคุณไม่ถูกว่าผมรู้สึกอย่างไรเมื่อภาพที่คนทั้งสองเดินคอเคลียร์กันปรากฏในสายตามันเป็นความรู้สึกแปลกใหม่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิตมีทั้งอิจฉาริษยาหึงหวงและคนกันผมกำมือแน่นยังไม่รู้ตัวอยากคว้างแก้วเหล้าให้แตกกระจายตามสันดานเดิมแต่อำนาจฝ่ายสูงหยุดยั้งไม่ให้ทำเช่นนั้นพอดีบ่อยคนเดิมยกเหล้ามาวางผมกระดกเข้าคอรวดเดียวจบแล้วชำระเงิน ทำไมรีบกลับนักล่ะครับท่านเขาถามไม่อยากติดคุกฐานฆ่าคนตายเงินทอนไม่ต้องพบกันใหม่ กล่าวจบก็ลุกขึ้นเดินออกไปที่รถ ปริชัดอยู่ข้างในผมบอกไอ้โด่งมาไหมครับไม่มีประโยชน์เธอจำรถคันนี้ได้กลับโรงแรม ไอ้โด่งเคลื่อนรถออกจากที่มุ่งหน้าไปทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เคยรู้จักคนชื่อสิงโตไหม ผมทำลายความเงียบ เป็นใครอยู่ที่ไหนลูกพี่นักเลงถนนตก อ๋อ ไอ้โตรู้จักหากินทางถอดกางเกงในแม่ไม้แล้วรูดเงินมันหล่อเอาการผมขบกรามแน่นรู้จักบ้านมันหรือเปล่าในตอกเชิงสะพานกรุงเทพไปที่นั่น ไอ้โด่งหันมามองหน้าป่านนี้ไม่หลับหมดแล้วล่ะครับไม่ต้องพูดมากไปตามที่กูสั่ง ไอ้โด่งเลี้ยวรถกลับผมเลื่อนตัวลงต่ำพาดศีรษะกับพนักพิงแล้วหลับตาพร้อมทั้งคิดว่าเราจะไปบ้านสิงโตทำไมกันนะใบหน้าปริชัดผุดลอยเด่นในห้วงสำนึกผู้หญิงคนนี้ทำให้ผมเกิดอารมณ์แปลกๆบางครั้งอยากสัมผัสกอดจูบเพราะความสวยและอ่อนหวานของเธอแต่บางครั้งอยากขยี้ให้แหลกคามือเพราะความสอดรู้สอดเห็นในเรื่องงานของผม ถนนว่างยวดยานไอ้โด่งเหยียบน้ำมันได้เต็มที่ครู่เดียวก็ถึงจุดหมายปลายทางผมบอกให้มันจอดรถเลยปากตอกไปส่องเสาไฟฟ้าแล้วดับไฟมืด ไม่เข้าไปหาไอ้โตหรอครับมันยังไม่กลับลูกพี่รู้ได้ไงก็กูเห็นมันอยู่ในขับโต๊ะเดียวกับพุทธเซน ไอ้โด่งขมวดคิ้ว ผมไม่เคยเห็นมันเดินกับไอ้หมอนั่นสักทีเอาเถอะนะเดี๋ยวมึงคอยดูถ้ากูคาดไม่ผิดมันต้องนั่งไทอัมคันนั้นกลับมาและเป็นหน้าที่มึงคอยบอกกูว่าสิงโตตัวที่กูพบใช่ไอ้โตของมึงหรือเปล่า เวลาผ่านไปราว20 นาทีรถยนต์คันหนึ่งเปิดไฟสว่างจ้าจากถนนเจริญกรุงมาจอดตรงปากตรอกแสงไฟหน้ารถส่องไปถึงรถที่ผมนั่งอยู่ไอ้โด่งเหลียวดูแล้วรายงาน มีผู้ชายลงคนหนึ่งใช่ไอ้โตไหมเดี๋ยวครับขอดูก่อนไม่มืดเหรอวะไฟในรถเปิดสว่างตอนประตูเปิด ผมหันไปบ้างคนที่ยืนบนถนนคือสิงโตกำลังล่ำลาปริชัดที่นั่งอยู่ตอนหลังของรถไอ้โด่งพูดอีก ไอ้โตแน่ครับจำหุ่นมันได้ประตูรถไทอัมปิดพร้อมฮุสเซนตีวงเลี้ยวกลับทางเดิมถอยหลังไปหยุดปากตอกไม่ต้องเปิดไฟไอ้โด่งปฏิบัติตามคำสั่งผมลงจากรถเดินตามสิงโตที่มองเห็นหลังอยู่ไวๆโตเว้ยโตรอกูด้วย ผมตะโกนดังๆมันหยุดชะงักพร้อมหันหลังกลับยังไม่ระแวงสงสัยเพราะถือว่าอยู่ในถ้ำของมัน อะไรวะ อาศัยความมืดเป็นฉากกำบังผมเดินใกล้เข้าไปแล้วแนะนำตัวเองอย่างชนิดโกหกซึ่งหน้า กูเองไอ้เพชรเจ้าพ่อสาธุประดิษฐ์ มีธุระอะไร มีเสียงที่เกิดจากหนังแห้งกระทบกับหนังสดตรงบริเวณก้านคอสิงโตเซถลามนกปีกหักไปปะทะกับต้นไม้ข้างทางผมตามเข้าไปหิ้วคอเสื้อขณะที่มันยังงุนงง เลิกติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นโดยเด็ดขาดถ้ามึงยังอยากอยู่ในโลกนี้ต่อไป ไม่เคยรู้จักมาก่อน มันพูดอ้อแอ เอาเพิ่งไปหากูที่บาร์ตอนหัวค่ำนี่เอง ผมง้างหมัดขวาติดต่อมึงเรื่องอะไร ถามเรื่องเฮียเสิร์ชผมสะดุ้งเพิ่งได้ยินชื่อนี้จากไอ้เพชรมาหยกหยกมือที่ขยุ้มคอเสื้อรัดแน่นเข้าไปอีกถ้าอยากพบไอ้เสิร์ชพบทำไมมึงรู้ไหม ให้ช่วยไล่พวกกระจอกงอกง่อยออกจากที่ดินข้างวัดพญาไกรเพื่อจะสร้างโกดัง มึงบอกที่อยู่ให้หรือเปล่า มันพยักหน้าและในทันใดนั้นสิงโตก็แผงฤทธิ์ขณะที่ผมเผลอตัวคิดว่ามันหมดพิษสงแขนขวาที่ห้อยอยู่ข้างตัวตวัดขึ้นมากระทบยุ้งข้าวผมจนรู้สึกจุกเสียดหมดกำลังในบัดดลมือหลุดจากคอเสื้อมากุมท้องเพราะความเจ็บปวดใบหน้าจึงเปิดวาง หมัดขวาสิงโตปลิวมากระทบปากครึ่งจมูกครึ่งเห็นดาวระยิบระยับหลายร้อยดวงวนเวียนอยู่ตรงหน้าพร้อมกระเด็นไปตามหมัดไอ้โตหัวเราะดังลั่น ฮ่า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 ไม่เคยมีนักเลงหน้าไหนกล้ามาเหยียบกูถึงที่นี่กระดูกมึงยังอ่อนนักไอ้เพชร ผมตะลึงตะลานลุกขึ้นเมื่อเห็นมันย่างสามขุมใกล้เข้ามาความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วยังไม่ทันตั้งตัวติดเท้ามันก็ลอยมาอีกคราวนี้ผมหลบได้ด้วยสัญชาตญาณของการป้องกันตัวไอ้โตคำรามอย่างบ้าคลั่งเวียงขวาซ้ายสุดแรงเกิดหวังพิชิตผมอย่างเต็มที่ ผมยกแขนสกัดกั้นไว้จนรู้สึกสะท้านไปทั้งแขนพร้อมกันนั้นก็พุ่งมาซ้ายตรงไปยังใบหน้าที่ลอยอยู่ไกลๆเสียงดังเหมือนทุบกะลามะพร้าวคราวนี้ถึงที่ผมบ้างไม่ยอมปล่อยให้นาทีทองผ่านไปผมตามด้วยเท้าขวาถูกชายโครงมันอย่างจังจนเอียงกระเทศเล่ผมเตะลูกค้างมันด้วยเท้าซ้ายอีกทีต่อให้นักมวยเฮฟวีเวทก็ทนไม่ไหวเพราะมันถนัดถนี่เสียจนผมเองก็ยังคิดไม่ถึง คู่ต่อสู้ล้มฮวบลงกับพื้นหมดโอกาสลุกอีกต่อไปผมถอนหายใจโล่งอกบิดตัวไล่ความเมื่อยขบหันหลังกลับไปที่รถพร้อมทั้งคิดตลอดทางว่าผมตามเข้ามาเตะสิงโตด้วยเหตุผลอะไรคิดเท่าไหร่ก็ตอบตัวเองไม่ได้สักทีกับโรงแรมผมสั่งไอ้โด่งขณะก้าวขึ้นรถมันติดเครื่องเข้าเกียร์เคลื่อนรถ ไอ้โตว่าไงมั่งลูกพี่พูดกันสองสามคำหุบปากจะตื่นอีกทีคงเช้าแล้วมั้งไอ้โด่งเหลียวมามองเอ้าตะบันหน้ากันเข้าแล้วก็เตะกันนิดหน่อยตามธรรมเนียมคนเพิ่งรู้จัก มีหน้าตาดูไม่ได้ ไอ้โตคงเป็นนักมวยมาก่อนหมัดหนักอย่างกระช้างถีบตอนลูกพี่เอ็นหลังอยู่ในลาดยาวมันเคยขึ้นลุมพินีมีเรื่องอะไรผิดใจกันครับมึงไม่ต้องถามกูตอบไม่ได้อ้าวอย่างนี้ก็มีด้วยขับรถไปไม่ต้องพูดกูง่วง ไอ้โด่งเร่งความเร็วขึ้นอีกพักเดียวก็ถึงผมไล่มันกลับนัดให้มาพบในวันรุ่งขึ้นตอน 2 โมงเย็นแล้วก้าวเข้าไปในโรงแรมบ่อยส่งกุญแจห้องให้มีกระดาษสีขาวแผ่นเล็กๆผูกติดอยู่ด้วยผมคลี่ออกอ่านพบตัวอักษรภาษาอังกฤษใจความว่า ตอน 4 ทุ่มครึ่งมีผู้หญิงโทรศัพท์มาถึงคุณแต่ไม่พบจึงสั่งไว้ว่าให้ต่อกลับไปที่หมายเลข ในทันทีที่คุณกลับมาถึง ลายมือที่ปรากฏอยู่นี้จำได้ว่าเป็นของ receptionist สาวซึ่งเข้าเวรตอนหัวค่ำผมอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่นั้นขึ้นต้นโดยเลข9อยู่แถวๆบางกะปินี่เองผมคิดใครกันนะถ้าเป็นปริชัดคงพูดมาจากชานิชาโต ผมยกข้อมือขึ้นดูเวลาเกือบ ตี 3เข้าแล้วสิสองจิตสองใจว่าจะโทรศัพท์ไปดีหรือไม่ผมเป็นคนใจร้อนรอให้ถึงเช้าเห็นจะไม่ไหวจึงก้าวไปที่เคาน์เตอร์ยกหูโทรศัพท์ขึ้นแล้วหมุนหมายเลขนั้นเสียงกริ่งเรียกอยู่นานกว่าจะมีคนมารับสายแต่ก็เงียบกริบไม่มีเสียงพูด เนี่ยลีเบนฮุเซนโทรจากโรงแรมยูนิเวอร์แซลผมกรอกเสียงภาษาอังกฤษลงไป นั่นที่ไหนไม่ทราบ คำตอบคือเลขหมายของเครื่องนั้นซึ่งตรงกับในกระดาษและเป็นเสียงผู้หญิงซะด้วยสิหัวเราะก่อนกล่าวเป็นภาษาไทยต่อ เปลี่ยนสัญชาติตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณลมกรด ผมหูผึ่งประสาททุกส่วนตึงเครียดตั้งใจฟังต่อเพื่อพิสูจน์ให้รู้แน่ว่าเสียงปริชัดหรือไม่ ว่าอะไรนะผมไม่รู้เรื่องกรุณาพูดภาษาอังกฤษ <laughs> พ่อแม่ฉันเป็นคนไทยฉันก็ถือสัญชาติเดียวกันกับคุณและฉันจะไม่ยอมพูดภาษาอื่นกับคนไทยด้วยกันเป็นอันขาด คล้ายปริชัดแต่แหลมกว่าผมชักไม่แน่ใจซะแล้วสิแล้วผมก็แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจต่อ ถ้าคุณพูดภาษาอื่นที่ผมไม่รู้เรื่องจะวางหูเดี๋ยวนี้ก็ตามใจคุณเธอกระแทกเสียงอย่าทะนงตัวว่าเก่งลูกน้องนายวิชัยและเสี่ยบุญยังมีอยู่กลาดเกลื่อนทางที่ดีรีบย้ายออกจากโรงแรมนี้ให้เร็วที่สุดก่อนจะกลายเป็นศพไม่มีญาติเถอะ ผมสะดุ้งแต่ยังคงทำเป็นฟังไม่รู้เรื่องต่อ Good night lady ขอโทษทีผมไม่เข้าใจอะไรเลย กล่าวจบก็วางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่แล้วยืนนิ่งทบทวนคำพูดของหญิงลึกลับอยู่ครู่ก่อนถามบ่อยว่า ระหว่างฉันไม่อยู่มีใครมาหาบ้างไหม หลังเที่ยงคืนตั้งแต่ผมมารับเวรผัดนี้ยังไม่มีครับ ผมคืนกุญแจห้องให้ฉันต้องออกไปธุระอาจไม่กลับจนถึงเช้าตามสบายครับมิสเตอร์ ออกจากโรงแรมผมเดินคิดไปตลอดทางว่าผู้หญิงคนที่พูดโทรศัพท์เมื่อครู่เป็นใครอยู่ที่ไหนนึกถึงเจ้าของจดหมายสีฟ้าขึ้นมาได้ใช่เธอแน่เสียงนี้ผมจำได้ไม่ผิดผมรีบสาวเท้าให้เร็วขึ้นเพื่อหาโทรศัพท์ที่ไหนสักแห่งแล้วถามไปยังโทรศัพท์กลางถึงที่ตั้งของเครื่องหมายเลขนั้นหากจะย้อนกลับเข้าไปโทรในโรงแรมเห็นจะไม่เหมาะเพราะจำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าบ่อย ยังไม่ทันพ้นปากตรอกได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวผมเหลียวไปทางเสียงนั้นเห็นควันตลบอบอวนออกจากห้องห้องหนึ่งบนชั้น2ของโรงแรมยูนิเวอร์แซลขนลุกไปหมดทั้งตัวเมื่อลองนับหน้าต่างจากด้านริมสุดไปจนถึงห้องนั้นห้องหมายเลข215นั่นเอง ผมหลับตาลงด้วยหัวใจอันหดหู่ถ้าผมพาตัวเข้าไปเป็นส่วนประกอบในห้องพักโดยไม่โทรศัพท์ถึงหญิงลึกลับเสียก่อนอะไรจะเกิดขึ้นกับผมป่านนี้ร่างกายคงแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดีลืมตาขึ้นอีกครั้งเห็นชาวบ้านแถวนั้นออกมาดูเหตุการณ์กันเป็นทิวแถวแล้วตำรวจสายตรวจ3คนก็วิ่งผ่านตัวผมมุ่งหน้าไปยังโรงแรม ผมก้าวออกจากที่นั่นยังคนใจลอยรู้สึกคอแห้งผากอยากกินน้ำเป็นกำลังเลยแวะเข้าร้านกาแฟตรงปากตรอกที่เปิดบริการตลอดคืนสั่งน้ำอัดลมมาดื่มทีเดียว2ขวดเหมือนคนเพิ่งผ่านทะเลทรายมาใหม่ๆ เสียงอะไรในตรอกนายเจ๊กในร้านถามโอ้ไม่รู้ไปดูเอาเอง มันทิ้งร้านแล้ววิ่งตามไทยมุงหลายคนเข้าไปข้างในผมกระดกน้ำอัดลมหยดสุดท้ายลงลำคอพร้อมทั้งควักเหรียญบาทกำหนึ่งเอามาวางไว้บนโต๊ะก่อนพาตัวออกจากร้านนั้น แท็กซี่คันหนึ่งแล่นผ่านมาผมเรียกให้หยุดแล้วโดดขึ้นนั่ง ไปไหนก็ได้ไปพ้นจากที่นี่เร็วที่สุด โชเฟอร์หันมามองหน้าอย่างงงๆก่อนเคลื่อนรถออกจากที่นั่นแล้วมุ่งหน้าไปทางสะพานควายผมบอกคนขับเมื่อนึกถึงชื่อโรงแรมที่หนุ่มหน้ามนพูดกับโฮสเตสของซานิซาโต้ได้ไปส่งโรงแรมเวียงเหนือน้องชาย ถนนค่อนข้างว่างและตีนผีขนาดนั้นอีก10 นาทีก็เห็นป้ายนีออนอยู่ตรงหน้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าอยู่ในซอยรางน้ำโชเฟอร์แท็กซี่เลี้ยวเข้าไปบ่อยวิ่งออกมาต้อนรับถึงประตูรถ คนเดียวเหรอครับ ผมพยักหน้าขณะจ่ายเงินค่ารถแล้วตอบหามันข้างไม่ได้วะงั้นเชิญทางนี้ครับ บ่อยพาเข้าห้องชั้นล่างที่มีที่ว่างสำหรับจอดรถกันโดยผ้าใบสีเขียวทั้งสองด้านเหมาะสำหรับซุกซ่อนรถยนต์ส่วนตัวให้พ้นจากสายตาคนอื่นผมจ่ายค่าห้องให้บ่อยแล้วเปิดประตูเข้าไปกลิ่นน้ำหอมราคาถูกยังระเหยไม่หมดแสดงว่ามีคนใช้ห้องนี้ไปหยกหยกและควรจะเป็นหญิงชายซะด้วยเพราะรองเท้าแตะฟองน้ำยังเปียกอยู่ทั้งสองคู่ ผมปราดไปที่โทรศัพท์ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเล็กๆหัวเตียงแล้วยกขึ้น ต่อโทรศัพท์กลางให้หน่อยครู่เดียวมีเสียงเวรผลัดดึกมารับสายผมอยากทราบว่าหมายเลขของเครื่องนี้ตั้งอยู่ที่ไหนกรุณารอสักครู่ครับ ผมเอนตัวลงนอนหลับตาด้วยความระเหี่ยใจเสียงจากสายดังมาอีก เป็นเครื่องว่างยังไม่มีคนใช้ครับ เด้งตัวลุกขึ้นกดแป้นโทรศัพท์ตัดสายแล้วบอกโอเปอเรเตอร์ต่อไปยังหมายเลขที่ถามเมื่อกี้คราวนี้มีคนมารับทันทีก็ผู้หญิงคนเดิมนั่นเอง คุณลมกดใช่ไหมทำไมถึงรู้ <laughs> ไม่พูดภาษาฝรั่งอีกเหรอคะอย่ายั่วผมนะมีธุระอะไรห้องนอนผมถูกระเบิดเดี๋ยวนี้เองเชิญแจ้งความโรงพักค่ะฉันไม่ใช่ตำรวจผมขบกรามแน่นคุณรู้ได้ยังไงผมจะถูกฆ่าเดาเอาค่ะเราเป็นมิตรกันนะก็ใครว่าไม่ใช่ล่ะงั้นก็ควรพูดกันให้รู้เรื่อง เธอหัวเราะคิกคุณนั่นแหละสามหาวดุดันพูดไม่มีหางเสียงผมเกือบขว้างหูโทรศัพท์ทิ้ง ใครเป็นคนเอาระเบิดไปวาง ถามผิดตัวแล้วมั้ง กรุณาบอกหน่อยเถอะครับ ถ้าฉันเป็นผู้การสันติบาลจะลบหมายเลข35ออกจากบัญชีเพราะทำงานห่วยเหลือเกิน ผมสะดุ้งโหยง คิดไม่ถึงว่าจะมีคนรู้รหัสประจำตัวที่ใช้กันระหว่างผู้การกับผมเพียง2คนเท่านั้น นี่คุณกำลังเปิดเผยความลับทางราชการทางโทรศัพท์ที่โอเปอเรเตอร์อาจยกหูฟังอยู่ คุณพูดจากโรงแรมไหนนะ เวียงเหนือ เลือกได้ดีเหลือเกินแหมหมอนข้างเดินได้อยู่ในห้องด้วยหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่เวลาล้อเล่นนะ คิดเหรือว่าฉันจะโง่ขนาดยอมให้คนอื่นดักฟังน่ะ รู้ได้ยังไงถ้าโอเปอเรเตอร์กำลังทำไฟแดงบนโต๊ะฉันจะสว่างทันทีเจ้าค่ะทำไมคุณถึงรู้รหัสผม <laughs> เกี่ยวกับตัวคุณมีอะไรบ้างที่ฉันไม่รู้ เอาละผมยอมแพ้ แต่ขอความกรุณาเล่าเรื่องคนวางระเบิดให้ฟังสักนิด พูดกันดีๆ อย่างนี้เขายังชั่วหน่อย เลิกกันนะ วันหลังค่อยคุยกันใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ผมตะโกนลั่น อย่าเพิ่งวาง ยังพูดกันไม่จบ ที่อย่างนี้แล้วก็อ้อนวอนแต่ก่อนนี้ตวาดแวดแวดเหมือนเห็นฉันเป็นตัวอะไรตัวหนึ่ง จะบอกให้ก็ได้ คนที่เอาระเบิดไปวางไว้ในห้องนอนคุณคือนายกิมชุง คนทำความสะอาดชั้น2ที่ทางโรงแรมเพิ่งรับเข้าทำงานเมื่อวานนี้เองจำชื่อไว้นะ กิมชุง คนทำความสะอาดชั้น2เลิกกันนะ อีกนิดหนึ่งอะไรอีกล่ะ ยุ่งจริงฮะทำไมคุณถึงรู้ ไม่บอก ขอโทษอีกครั้งทำไมทางโทรศัพท์กลางแจ้งว่าเครื่องที่คุณกำลังพูดไม่มีคนใช้ ก็เพราะเขารู้สิว่าคุณเป็นคนถาม ผมขยับจะพูดต่อ แต่ทางโน้นวางหูเสียแล้ว